สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตัว neovim ซึ่งเป็นตัว text editor ที่ดีมากนะครับ โดยวันนี้ผมจะสาธิตการติดตั้งบน Windows 11 นะฮะเริ่มต้นมานะครับตัว neovim ตัวนี้นะครับเขาแนะนำวิธีการติดตั้งผ่านตัว Chocolatey นะฮะซึ่งไปดูวิธีการติดตั้งตัว Chocolatey ได้ที่คลิปมุมบนด้านขวามือนะครับ คือตอนที่เราเข้ามาที่เว็บของ Chocolatey ได้นะครับ ให้คลิกตัวนี้ไฟล์ตัว Package แล้วก็ในนี้ก็พิมพ์ว่า neovim เข้าไป neovim แบบนี้ enter นะเราจะเห็นตัวนี้นะครับ neovim 0.5.0 แล้วเขาก็บอกว่าคำสั่งในการติดตั้งก็คือ choco install neovim เราก็คลิกตรงนี้ copy แล้วเราก็มาคลิกขวาตรงปุ่ม start Windows icon ตรงนี้นะครับของ Windows 11 เนี่ยคลิกขวาไป เราจะเห็นตัว Windows Terminal แล้วก็วงเล็บ admin นะฮะให้เราเลือกตัวนี้นะครับ คลิกเราก็กด yes ตรงนี้อันนี้จะเปิดตัว PowerShell ในโหมด admin ขึ้นมา แล้วเราก็คลิกขวาเพื่อแปะตัวชุดคำสั่ง Choco เมื่อกี้ที่เรา copy แล้วก็กด enter อันนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ยเราจะติดตั้งตัว neovim นะครับ โดยการรันตัวนี้นะแล้วก็ตรงนี้บอกว่าจะต้องการรันสคริปต์นี้หรือเปล่า เราก็กดตัว A A ก็คือ yes to all นะครับ รันไปเลยตรงนี้ก็จะบอกว่ามีการดาวน์โหลด neovim มานะครับเนี่ยไฟล์เนี้ยนะ neovim ตัวย่อของมันคือตัว nvim นะฮะถ้าเราเห็นอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เสร็จเรียบร้อย เราสามารถปิดตัวนี้ไปได้ละ วิธีที่ดีคือปิดไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาคลิกขวาตรงปุ่ม Start ใหม่ คราวนี้เราสามารถ Start neovim ด้วย Windows Terminal ธรรมดาได้ละ ไม่จำเป็นต้องเป็น Admin Mode นะผมคลิกไปนะเข้ามาแบบนี้เดี๋ยวผมเข้าไปที่โฟลเดอร์ Demo ที่มีตัวไฟล์ตัวอย่างหน่อยนึงละกัน แล้วผมสามารถพิมพ์ nvim สมมุติว่าจะเข้ามาดูตัว baskin.csv แล้วกันนะฮะ ผมก็พิมพ์แบบนี้ enter ไปนะฮะอันนี้ผมก็เปิดไฟล์ขึ้นมาได้นี่เป็น vim ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผม colon q ออกไปก่อน เดี๋ยวเอาตัวที่เป็นภาษา Python มาดูแล้วกัน เอาตัว ROT 13 แล้วกันนะครับ ผม nvim rot แบบนี้นะอันนี้มันก็จะมีตัว syntax highlight อะไรให้เรียบร้อยนะครับของ neovim ถ้าเราอยากจะใส่หมายเลขบรรทัดนะครับ ก็ set nu แบบนี้ nu ย่อมาจาก number นะครับ เห็นไหมครับคราวนี้เราจะได้หมายเลขบรรทัดละ หรือว่าเราต้องการ relative line number อย่างเช่นอันนี้มันเป็น 1 2 3 4 5 เนี่ย เราก็พิมพ์ rnu เข้าไปนะคราวนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็น relative อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่บรรทัดที่ 7 เหนือขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 ใต้ลงมาก็เป็น running number แบบนี้นะฮะอันนี้เป็น relative อันนี้คือตัว neovim แบบที่ไม่มีการใส่ plugin อะไรพิเศษเข้าไปนะครับคราวนี้เดี๋ยวผม quit ออกไปนะฮะไม่ได้แก้อะไรตรงนี้ คราวนี้ตอนเราติดตั้ง neovim อีกอันหนึ่งที่อยากจะให้ลองนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปยุ่งกับวิธีการติดตั้ง plugin แล้วก็ไปแก้ config อะไรเยอะแยะ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ SpaceVim นะครับ ซึ่งจะมี plugin ติดตั้งมาให้เรียบร้อยพื้นฐานที่ใช้ร่วมกับ neovim ได้ดี ก็เข้ามาที่เว็บไซต์เนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปคลิกตัว Quick Start ตรงนี้ ใน Quick Start ก็จะมี install อย่างเช่นนี้ผมใช้ Windows นะครับ ตัว SpaceVim เนี่ยใช้บน Linux บน Mac ก็ได้ Windows ก็ได้ผมคลิก Windows ไป และในตัว Windows เขาบอกว่าวิธีการง่ายที่สุดก็คือดาวน์โหลดตัวเนี้ย install command ตัวนี้ผมก็คลิกตัวนี้นะครับเพื่อดาวน์โหลดแล้วตัวนี้นะครับมันบอกว่าถูกบล็อกไว้เพราะตัวนี้เป็น batch command เนี่ยอาจจะสร้างความเสี่ยงให้กับเครื่องเราได้เพราะฉะนั้น Windows ก็บอกว่าบล็อกไว้ก่อน แล้วก็มาคลิกจุดๆๆตรงนี้ อันนี้ Windows 11 นะครับ จะฟ้องแบบนี้ ผมบอกว่า keep ผมบอกว่าไฟล์นี้โอเคสำหรับผม keep ไป แล้วตรงนี้ก็ยังเน้นอีกจะ delete เปล่า ผมบอกว่า show more ตรงนี้ keep anyway คือผมต้องการที่จะดาวน์โหลดตัว install.cmd นะฮะ คลิกไปพอได้เสร็จปุ๊บ ผมมีไฟล์นี้ผมมาคลิกตรงนี้ show in folder show in folder เสร็จคราวนี้ผมจะเห็นตัวนี้นะครับ แล้ววิธีการติดตั้งก็คลิกขวา แล้วก็ run ตัวนี้ as ตัว admin นะฮะ คลิกไป แล้วก็ yes ไปตัวนี้นะครับ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีตัว Git นะครับ ถ้าเครื่องเรายังไม่ได้ติดตั้งตัว Git ให้มาดูคลิปที่มุมบนขวามือนะฮะ อย่างเช่นเครื่องผมมี Git เวอร์ชัน2.32 วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ตรงไฟล์ตรงนี้แล้วพิมพ์คำว่า Git เข้าไปในเครื่องเรา ถ้ามี git cmd git bash หรือ git GUI แบบนี้แสดงว่าเครื่องเรามีแล้วนะครับ เนี่ย test ง่ายๆเข้าไปที่ git bash แบบนี้ ถ้าคลิกเข้าไปแล้ว มันเปิดหน้า terminal มา แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเครื่องเรามีตัว Git เพราะมันจะใช้ตัว Git ในการดาวน์โหลด SpaceVim นะอันนี้ผมปิดไป ตรงนี้ก็บอกว่า press any key กดคีย์อะไรก็ได้ continue เนี่ยตอนนี้ก็จะไปทำการดาวน์โหลดตัว SpaceVim มา ระหว่างนี้ผมกลับมาที่ตรง PowerShell ใหม่ก่อนนะครับนะให้ดู เดี๋ยวผมให้ดู neovim แบบธรรมดาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยนั่นนี่คือ neovim แบบธรรมดา ดูข้างล่างก็เป็นแบบ plain ๆไม่มีอะไรนะครับ บอกชื่อไฟล์ row column แบบนี้นะฮะ อย่างเช่นถ้าผมเลื่อนมาแถวที่ 5 อันนี้ก็เป็นเลข 5 อันนี้กดตัว L มาทีละคอลัมน์ก็เป็นคอลัมน์ที่ 12 แบบนี้ เดี๋ยวกลับไปดูที่ install ตอนนี้มันบอก install เสร็จเรียบร้อย press any key to continue คราวนี้เดี๋ยวผมจะค้างตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับ โดยที่ผมจะเปิดตัวแท็บขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เปิดแท็บขึ้นมาอีกอันหนึ่งคราวนี้ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ nvim เข้าไป เดี๋ยวผมเข้าไปที่ตัว demo แล้วก็แล้วผมพิมพ์ nvim rot 13 เหมือนกันเลยคราวนี้สังเกตนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย ขึ้นมาเป็นสีสัน แล้วก็ตรง number ก็จะเป็น relative number อัตโนมัติ แล้วก็ syntax highlight ก็จะเป็นไปตามธีม default ของมัน แล้วครั้งแรกมันจะบอกว่าเนี่ย ให้ใช้ตัว JK เลือกโหมดจะเป็น basic mode หรือว่าเป็น dark power mode อันนี้เราจะเอาโหมดไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา อย่างเช่น ถ้าผมต้องการเป็น dark power mode ก็กดตัว J ลงมาอันหนึ่งนะอันนี้เป็น key movement ของ Vim นะครับ J ก็คือลง K ก็คือขึ้น แล้วก็กด enter เห็นไหมครับ คราวนี้สังเกตเนี่ยตรงข้างล่างก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เยอะแยะนะครับ เนี่ยเพิ่มเข้ามาสวยงามนะฮะ เช่นอันนี้ผม colon Q ออกไปก่อนรอบหนึ่งมาเทียบกับตัวเมื่อกี้เห็นไหมครับอันนี้ตัวเมื่อกี้แบบที่ไม่มี space vim นะอันนี้ผม colon Q เหมือนกันแล้วคราวนี้ผม nvim อีกรอบนะครับ เข้าไปเฉยๆนะฮะอันนี้เป็นหน้าจอแบบถ้าเราเข้ามาเฉยๆ เมื่อกี้ถ้าจำได้ผมเพิ่งมี edit ไฟล์นี้ไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วด้านนี้ก็จะมีด้าน Windows ตรงนี้เนี่ย ผมสามารถกด Ctrl W W เนี่ยสวิชมาด้านนี้แล้วก็เลือกได้อยากจะเปิดไฟล์นี้แทนก็กด Enter เห็นไหมครับ คราวนี้ผมก็จะได้ไฟล์เนี่ย random มาอยู่ฝั่งด้านนี้ละนะฮะ หรือว่ากด colon vex แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟล์ใหม่กด enter ไปฝั่งด้านนี้ก็จะมีให้เลือกนะฮะ ตรงนี้ผมบอกว่า BMI Basic แล้วกัน enter เนี่ยคราวนี้ผมก็จะได้เป็น 2 แท็บเนี่ย ตรงนี้มีแท็บหนึ่งเป็น random ตัวนี้เป็นตัวนี่ละนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ Windows ตรงกลาง ถ้าจะไป Windows ด้านซ้ายมือก็กด Ctrl W แล้วตัว H นะฮะมาด้าน ซ้ายมือกด Ctrl W ตัว C คือ close window เห็นไหมครับเนี่ยถ้าผมจะมา window ด้านนี้ต้องการ close อันนี้ก็ Ctrl W แล้วก็ตัว L เนี่ยแล้วก็ Ctrl W C นะเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะ close พวกนี้ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นแท็บผมก็สามารถแก้อะไรได้นะฮะ อันนี้คือข้อดีของตัว neovim นะคราวนี้ถ้าผมจะออกก็ colon นะครับ escape colon q เครื่องหมายตกใจออกจาก vim และคราวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับบางคนถ้ามีปัญหาในการแสดงฟอนต์บางอย่างนะฮะ เดี๋ยวผมปิดนี้ไปก่อนแล้วกัน ให้ดูจะตอนที่เราใช้ตัว neovim นะครับ เราอาจจะเจอปัญหาเรื่องฟอนต์ที่แสดงออกมาไม่ค่อยถูกต้องเนี่ย สมมติผมสร้าง neovim พร้อมไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ ตรง status ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้เป็นฟอนต์ที่มีสัญลักษณ์พิเศษอยู่เนี่ย ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ เราจะต้องติดตั้งฟอนต์พิเศษหรือว่าพวก power line เนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราจะต้องไปติดตั้งฟอนต์ที่อยู่ในตระกูลของ Nerd Font นะฮะ อย่างเช่นในเครื่องผมทำไว้แล้วเนี่ย ผมมีตัว setting ตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรง PowerShell Profile ตรงนี้ของผมเนี่ย ฟอนต์ที่ผมใช้ชื่อว่า Cuisine NF นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ตัวนี้ได้ nerdfont.com แล้วก็คลิกมาที่ฟอนต์ดาวน์โหลดนะฮะ เราจะได้หน้านี้ขึ้นมา และในหน้านี้ให้ดาวน์โหลดตัว Cuisine ตัวนี้ จะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย อย่างเช่นในนี้ผมใช้ Cuisine ก็กดดาวน์โหลดมา เครื่องผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนี่ย มันก็จะได้เป็นตัวเนี้ย Cuisine ตัวนี้นะครับ มาคลิกขวา แล้วก็ extract all ได้ตรงนี้ แล้วก็บอก extract มาที่โฟลเดอร์นี้ผมจะได้ตัวพวกนี้มา ในนี้จะมีไฟล์เยอะแยะเลยนะครับ แต่ไฟล์ที่เราจะใช้ก็คือไฟล์ที่เป็นตระกูลที่เป็น Mono Windows นะครับ เพราะตอนนี้ผมใช้ Windows เนี่ย วิธีง่ายๆก็ search ตรงนี้ พิมพ์เข้าไป Mono Windows Enter ไป มันก็จะไฮไลท์ฟอนต์ที่มีคำว่า Mono หรือ Windows นะครับงั้นอย่างเช่นอันเนี้ยเราก็เลือกอันที่มีทั้ง Mono ทั้ง Windows ก็คือตัวพวกนี้ 4 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นฟอนต์ตัวเอียงตัวปกติ ตัวหนาบวกเอียง แล้วก็ตัวหนาอย่างเดียวนะ4ฟอนต์นี้ก็พอตัวอื่นไม่ต้อง install นะครับ แล้วเราก็คลิกขวานะฮะแล้วก็ show more option ตรงนี้ เราก็จะเห็น install for all user เนี่ยก็คลิกตรงนี้ไปนะครับ เราจะติดตั้งฟอนต์นี้สำหรับทุก user ของ Windows เสร็จเรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยคราวนี้เนี่ยเราก็สามารถมาเลือก font face ตรงนี้ ตัวย่อของมันก็คือ Cuisine NF NF ก็ย่อมาจากคำว่า Nerd Font นั่นเองนะฮะ คราวนี้เราก็จะสามารถใช้ตัวเนี่ยฟอนต์พิเศษนะครับ สัญลักษณ์พิเศษเนี่ยที่อยู่ตรง status bar ตรงนี้ของตัว Vim ได้ รวมถึงตัวข้างบนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงเหมือนเป็นลูกศรสามเหลี่ยมตรงนี้ก็มาจากตัว Nerd Font นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัว neovim นะฮะ ซึ่งเป็น Text Editor ที่ดีมากเร็วมาก เอาละครับ ลองเอาตัว neovim ไปติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ